ได้จากไหนเนี่ย โอ้ย ไหนมาหน่อยแท้ หนึ่งไหน สอง สาม สี่ไหน ได้สี่ไหน สี่ไหน 200 อ่ะ แซ่บบ่ กินให้เบิ่งดู กรอบบ่ บ่กรอบ เบิ่งกัดแล้วบ่กรอบ
Yummy
มากินทุเรียนเด้อจ้า
Yummy yummy
คู่ใหญ่ๆ พร้อมไป หนึ่ง สอง หอม แซ่บ อีกคำหนึ่งเนาะ แซ่บอยู่ กรอบนอกนุ่มในอยู่
ยังนะ สิออกไปซื้ออยู่ครับ
ขายรถ มีทั้งเหล้าทั้งเบียร์เป็น 10 ลัง เอาบ่ เอาบ่